สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Rider ครับผมพบกับผมรุดนะครับผม วันนี้ผมก็ มาทำธุระที่ตำบลอะไรนะ พระปฐมเจดีย์หรือเปล่าวะ <laughs> นี่ข้างหน้ามันมีป้าย <laughs> เดี๋ยวผมจะมาลองกดงานดูนะครับ เทศบาลตำบลพระสมุทรเจดีย์ นะ เดี๋ยวเรามาหาที่กดงานกันตรงนี้ได้ป่าวะ ลองดูสักตัว ตอนนี้ 11:44 น.นะ มาดีงานนะ เฮ้ย 11:44 น.นะเฮ้ย อ้าวกดไม่รับงาน อ๋อลอย <laughs> มันลอยนะเมื่อกี้ ทำเซียนไม่เรียนมา ตัวแรกก็ว่าวเลยเว้ย ขออนุญาตเปิดหมวกกันน็อก หายใจไม่ออก ผมไม่รู้จักร้านนะไม่รู้จักเส้นทางอะไรทั้งนั้นนะมั่ว แต่งานก็หายช้านะแสดงว่าไรเดอร์มาเยอะ ทำไมกดไม่ติดเอ้า ครั้งแรกกดไม่ติดด้วย แล้วอยู่ที่ไหนเลยเนี่ย แต่ <laughs> งานหายช้าดีว่ะ <laughs> ครั้งที่แรกกดไม่โดนนะ ครั้งแรกมันเหมือนมันกดไม่ลงอ่ะ ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย A B โอเค ยืนยันไปรับอาหารอเมซอนนะครับ ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ผมมั่วละมันเนี้ย <laughs> ไหนๆก็ได้มาทำธุระแถวนี้แล้วก็ลองดูสักตั้งหนึ่งครับ เชื่อว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตวิ่งเอาบรรยากาศ สัก 2-3 ตัวนะทุกคนไม่วิ่งเยอะหรอก ไอโปรแก้วหมดยังไม่รู้อเมซอนอ่ะ โอ้โห อาทิตย์แรกประมาณไอ้2-3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตอนเช้านี่ต้องยกมือเลยอเมซอนอ่ะ ไม่กดเลยครับโดนทีเป็นชั่วโมงผมบอกเลยตอนเช้า ลูกค้าหน้าร้านเพียบเลย แล้วก็มีประเด็นกันด้วยใช่ไหม ไอ้ที่ว่าสั่งไลน์แมนแล้วแบบว่าไม่ได้แก้วลูกค้าไปลง TikTok ไวๆอ่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดไรเดอร์นะถ้าทางร้านเขาไม่ให้เราทำไงได้ คือวันแรกๆมันให้นะครับ รู้สึกว่าวันแรกๆที่ผม วันจันทร์เรื่องคานนะวันแรกอ่ะ สองวันแรกรู้สึกว่าจะได้อยู่ผมก็ไปรับก็ได้แก้วไปให้ลูกค้าด้วย อเมซอนอเมซอน นี่ให้ลูกค้าหน้าร้านเริ่มเลยนะ5เลยนะ11 โมงแล้วไม่น่าเยอะแล้ว ปั๊มนี้ป่าวะ สาขานี้ป่าวะ แต่หมุดมันไม่ใช่นะ หมุดอยู่ข้างหน้าแต่ข้างหน้าไม่น่ามีอเมซอนแล้วนะ เชี่ยไม่มีไลน์แมนต้องจะถามใครวะเนี่ย <laughs> รหัส DD2796 อ๋อมีรหัสอยู่หน้าร้านเห็นไหม DD2796 ใช่แหละที่นี่แหละกูมาถูกอะ โอเคครับผมก็รับ Amazon มาแล้ว รับเครื่องดื่มมาแล้วนะครับ นี่อะไรวะน่ะ <laughs> ทางก็ไม่รู้ อ้าวอุบัติเหตุทิพหายแล้ว ชนกันซะแล้ว เวลาเจออุบัติเหตุอย่างนี้ผมแม่งใจแป้วไงไม่รู้ <laughs> จริงนะครับ <laughs> ไม่ว่าใคร เวลาไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์หรือไม่ใช่ว่าเราเจออุบัติเหตุเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมจะรู้สึกแบบ ใจแป้วๆไงไม่รู้ความรู้สึกมันดาวๆไงไม่รู้ บรรยากาศแต่ละที่ที่เราไปวิ่งมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ กับรถตรงนี้บอกว่า ใช่จริงด้วยชิบหายแล้วผิดเลนแล้วกู พอได้อยู่ ได้ไหมลูกพี่ ชิดซ้ายไปครับเพราะเราเลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ ข้างหน้า แต่ละที่ที่เราไปวิ่งเนี่ยครับมันไม่เหลือนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศนะ บรรยากาศมี ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละเนี่ย แล้วเราจะรู้เองอะครับว่า เราชอบวิ่งแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย ความรู้สึกมันจะบอกเราเองอะ จะไปฟังคนอื่นว่าแถวนี้วิ่งไม่ดีหรอกนู่นนี่นั่น มันก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเราไปลองด้วยตัวเองอ่ะเราจะรู้เราจะรู้เองอัตโนมัติแหละครับว่าเราชอบไม่ชอบมันรู้เอง แต่เท่าที่เห็นไลน์แมนแก๊ปไม่ค่อยเยอะมากนะในส่วนตรงเนี้ย ไม่เหมือนแถวบ้านผมนะวิ่งกันให้ควัก <laughs> ทั้งไลน์แมน แก๊ปแพนด้า ซอยวัดอะไรเนี่ยวัดแค โห10 ล้อเยอะว่ะแถวเนี้ย ไปไหนลูกพี่เลี้ยวไหน พี่เลี้ยวขวานะผมไปซ้าย เดี๋ยวส่งเสร็จแล้วจอดกดต่อเลยด้วยบวกเข้าไปดิกลัวอะไรอ่ะ <laughs> แต่มันใกล้น้ำจังวะงานมันจะเด้งข้ามฟากไหมเนี่ย เด้งข้ามฟากมานี่บรรลัยเลยนะ เราหาที่กดกันครับ ตรงนี้แหละ นี่แหละกดมากเลย <laughs> บวกให้ยับ มา งานอะมา โอ้โหติดน้ำเลยเว้ยกู ออเดอร์มันเด้งข้ามฟากไหมเนี่ย <laughs> เงียบแท้แล้ว ร้อนไม่ค่อยมีออเดอร์ไว้ตรงนี้ไม่มีจริงๆด้วยแหละ ขาวจั่วเลย โอ้โหเงียบกิ๊บ ต้องมีบ้างดิวะ <laughs> เฮ้ย ตอนเที่ยงนะ แสดงว่าแถวนี้ก็ น่าจะงานไม่เยอะมากนะนี่ขนาดตอนเที่ยงนึง งานยังห่างเลยเฮ้ยหรือว่าแอปค้างมา ไม่ค้าง เครดิตไม่พอ มีซอน180 บาท งานมา1ตัวแล้ว ก็เติมเครดิตไว้ก่อนดีกว่า งานมันน้อยอ่ะ โอเค เราเติมเครดิตมาแล้วครับ งานมันน้อยมามันจะได้ไม่พลาด มันไม่เหมือนกับตอนที่ ผมวิ่งแถวบ้านผมเนาะแถวบ้านผมมันพอจะมีงานเรื่อยๆอยู่ ผมก็จะไม่เติมเครดิตเยอะอะไรประมาณนี้ครับ จะได้กับไรเดอร์ยอดไม่เยอะอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าจ่ายแล้วก็แตกอยู่ดี <laughs> 4 นาทีมีงานเด้งตัวเดียวเลยนะพระเจ้าโอ้โห KFC ไม่พอดิ ยอด587 บาท ค่าส่ง79 บาทกิโลเข้าไปวะน่ะกดดูไม่ได้อีกเครดิตไม่พอ79 บาทบวก5 บาทเองอะ มันต้องมี8 โลแหละ 8-9 โลนั่นแหละ79 บาทเนี่ย <laughs> ใจคอไม่ดีอย่างเงี้ยอย่างนี้สิครับ5 นาทีมีงานเด้ง2 ตัวตอนเที่ยง หรือว่าจะวิ่งไปหาจุดแดงดี ไม่เป็นไรหรอก มันต้องมีหลุดมาบ้างนะ เฮียกดยังช้าเลย <laughs> หมายถึงมือผมเองเนี่ยยังช้าเลย <laughs> มีหน้าไปอ่านก่อนไม่ต้องอ่านแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โห7 นาทีงานเด้ง 2-3 ตัว เจริญพร มาล่างมันกดไม่ค่อยถึงนะ <laughs> มือเดียว เนี่ยมันจะกดไม่ค่อยถึง10 นาทีเกือบ10 นาทีแล้วเนี่ยมีงานเด้ง4 ตัว โอ้พี่อะไรซอยอย่างเงี้ย ซอยลมคมกีบ หรือเราต้องวิ่งออกไปเส้นเดิมก่อนวะ มันไกลจากงานหรือเปล่าวะ แต่เราวิ่งมาจากอเมซอนเมื่อกี้มัน2 โลเองไง ระยะจ่ายงาน3 กิโลเนี่ย <laughs> เป็นไง เนี่ยทำเซียน อะไรเนี่ยตำยำ คำโตโต สั่งเลย ไปรับ 1.6 ส่วน 1.4 โอเคไม่น่าเกลียด โอเคเขารับแล้ว
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังซอยวัด
เส้นเดิมจริงด้วย เส้นที่เรามาเมื่อกี้แหละ ครับในต่างถิ่นก็อย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ได้ต่างธรรมดาดีนี่ไม่เคยมาเลยนะ เลี้ยวขวา โอ้10 กว่านาทีเหมือนกันนะ10 นาทีเลย11 12 นาทีเลย งานเด้งทั้งหมดกี่ตัวล่ะ5-6 ตัว5 ตัว2 ตัวแรกเครดิตไม่พอ ตัว2กดช้าจัด ตัว3คุยไลน์ตัว4โอ้ย4 ตัว4-5 ตัวไม่เกินนี้10 กว่านาที โอ้โหใจเย็นลูกพี่ ออกไปถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายนะถ้าจำไม่ผิด 10 ล้อโคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> พูดตรงเลย ไรเดอร์ไม่น่าจะเยอะนะครับก็เลยน่าจะกดไม่ยากว้าวว้าวว้าว ถ้ากดพี่ลูกพี่ใหญ่นี่ไปเลยเต็มลำเลยเมื่อกี้ <laughs> ยังไงวะเนี่ย ไปเข้าไปก่อน บรรยากาศก็แปลกๆดีนะ เราไม่คุ้นเคยด้วยแหละ แต่ถนนมันก็โอเคนะตรงเนี้ยมัน อย่างหนึ่งคือรถไม่ติดอะ ซอยทับทิม หมุดไม่ตรงนี่กูฮาเลยนะไปไม่เป็นเลยนะ <laughs> นี่ไงเจอแล้วโอเคครับขออนุญาตรับอาหารก่อนครับ โอเคครับผมก็ รับอาหารมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปส่งอาหารกัน ไปไงวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปกับรถ เหมือนอยู่ซอยเยื้องๆตรงข้ามนี่เอง กับรถข้างหน้านะครับ อ้าวชิบหายกูไม่ได้ไป โอเคครับไปได้ เลี้ยวซ้ายซอยหน้านะ มาในที่ที่ไม่รู้จักก็ประมาณนี้แหละครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ซอยร่มเย็นนี่แน่นะ แล้วก็ซ้าย ไม่ใช่ซ้าย ซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนแล้วกันครับใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว โอเคครับผมก็ส่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมหาที่กดก่อนนี่ไง พอจะจอดหน้าบ้านเขากดได้ไหมนะ สักแป๊บหนึ่งเขาคงไม่ว่าเลยหรอก จอดกดเลย เดี๋ยวกล้องจะหมดแล้ว คงไม่ได้กดแล้วแหละทุกคน กลับบ้านดีกว่า น้อยเกิน โอเคกลับบ้านกันดีกว่าครับ อดรับงานเลยภาพ ตอนกลับไม่ต้องเปิด GPS นะ ผมชาร์จแบต โทรศัพท์ไว้ก่อนไว้วิ่งบ้านพอดี กลับไปถึงบ้านค่อยวิ่งต่อ ก็วิ่งไปแค่2ตัวนะ <laughs> จริงๆว่าจะวิ่งสัก3ตัว แต่แบตกล้องไม่อำนวยแล้ว จะชาร์จอยู่ต่อก็เสียเวลา กลับไปวิ่งแถวบ้านดีกว่าครับ บ่ายสองบ่ายสามงานก็เยอะกว่าตรงนี้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โห10 นาที3ตัวเพลียเลยครับ หมายถึงว่างานเด้งมา3ตัวเพลียเลย กดไม่ทันด้วยประเด็น <laughs> กลับบ้านกันดีกว่าครับ แต่เส้นนี้ น่าจะวิ่งง่ายพอตัวเนาะ รถมันไม่ติดหมายถึงว่าถ้าเราได้งานมันก็วิ่งเร็วส่งเร็วแต่รถไม่ติด แต่ว่าอันตรายตรง10 ล้อเยอะนี่แหละครับ อันตรายมาก10 ล้อทั้งนั้นเลย พอดีแวะมาทำธุระอย่างที่บอกไปครับ ก็ถือโอกาสมาลองกดดูเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ พอได้บรรยากาศ พอได้รับรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วงานน้อยครับผม <laughs> หรือว่าน้อยเฉพาะวันที่เรามาเนี่ย แต่ไม่น่าจะเยอะมากหรอกครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยเห็นว่าไรเดอร์ก็ไม่ค่อยจะมี หรือว่าเขาไปนั่งที่อื่นกันไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมก็ไม่เคยมา เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยมีไรเดอร์เท่าไหร่ งานก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ ทุกแบรนด์เลยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าโซนไหนที่ มันบูมๆหน่อยนะโอ้โหไรเดอร์จะจอดตามต้นไม้ ตามข้างทาง วิ่งบนถนนเนี่ยเราก็จะเจอบ่อยอันนี้เราไม่ค่อยเจอ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม